เขียวงามอยู่ว่ะ
ไปดีเจ้าต้องถามเขาว่าขาวดำกับขาวอันนั้นมันรุดกันสำใดพี่อ้ายจังไปวานเนาะ
เออฟังเบิ่งยังวะฟังเบิ่ง
เออ เพิ่นก็หาวอีกได้ผัวยายแปรพี่น้องเอ้ยสิไปหว่านปีหน้าว่าซั่น
ไว้ไว้เป็นไรส่ง
เห็นเขาเขางามเพิ่นว่า
เออ งามเลยเขาหัน
สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อมัมเอ้ย เศร้าและขายนะ คือมาจ่อยแห้งแท้
ใส่ยาขายยาเขาก็บริขาว่าเห็ดปุ๋ยเหี่ย
เอาเขาบ่ได้ใส่บ่ ยาขยะนะ
แต่ว่าเขาบริเขาบริใส่แล้วเบิ่ง
หากบ่มียาบ่
มีอ่ะ
เออ มันก็คักแล้วสนะ โอ้มันเพิ่นงามเนาะ
โอ้งามเลยเว้ย เดี๋ยวงามขนาดติดพอดี
จะขุดเอาดินไปใช้นะพี่อ้ายล่องๆนะ เห็ดน้องบ่
เออ เออ ตรงนี้หน้าได้ยังไง
เออ
ยังคล้ายๆหน้าจะเอาจากใช้
จะเป็นขุด โอ้สิไปดำใส่อีก
ว่าตายแล้วเป็นไงร้านลงไป
เออมันหาวเฮ้ย
เออ
อืมลูกเคยขับรถไฟเพิ่น
ไม่ใช่จักที่ตายแล้วเนี่ย
ลูกเคยขับรถไฟเพิ่นจมไปเนาะ
อะไรนะ
เล่งจะมันเล่งนะมันไถนาพอ ไปกินข้าวกันยังเฮ้ย เตี้ยเตี้ยเตี้ยพี่มา เอาพี่มา
น้ำมันก็ได้ที่แล้วมาก
จักลิตรซื้อน้ำมันปีนี้
โอ้เบิดไปลายตุกสามตุกเลย
โห
เบิดไปสองเบิดเบิดไป ผู้ตุกนึงนะผู้ตุกใหม่
คือสิเปลืองแท้
เปลือกอะไรมากเอาเทน้ำใส่ถิ่มน้ำกับนี่
แพงแพงแพง แพงแพงแพง อืมเจ้า ก็เล่งอย่างใหญ่แท้น่ะเฮ้อมันเห็ดใส่ชีบ่
มันไม่เห็นเลยแห้งไม่รถมัน
ถึง ถึงหัวน่ะสิ
นี่รถมันไม่จ่ายรถ
อ้าวพี่น้องเอ้ย
มันไม่แน่มันจะเป็นแห้งกว่านั้นทำงาน รถทำงานมือมันเป็นมันเป็นอะไร ใช้มันแห้งแห้งมันก็ได้
วัยรุ่นเข้าหาวเฮ้ย
หาไอ้พวกนี้พวกรถติดจับ
รถตีมันตายบ่
เออ
โอ้น้ำใสยายแปร
ใช่ยังแป้งของอะไรเนี่ย
โอ้ บอนให้อยู่ให้กินแล้วค่ะเด้อบัดนี้ชี้มึงสิเห็นอย่างจี สิตำบักแตงมึงดูพี่น้อง
มาท้ายมา
จนสิสิบโมงแล้วฮะก็สิมากินข้าวเช้า กระโพดอีสี
ที่ทุกง่ายถึงทุกถึงที่เลย
มัม เช้าขากแล้วขายนะอดีปลาลุง
สวัสดีมาลูก
เช้าขากแล้ว โอ้ คือบ่ลงดำน้ำน้ำยายแปร
จนวัด
เป็นหวัด โอ้ย เออ กระเพาะกูขึ้นแล้วสิกินข้าวกับมันปลากระป๋อง ไปซื้อปลากระป๋องร้านสีเขียวเสานะ
โอ้ยกระตุกใส่น้ำมันรถจักรตัวนี้
เฮากับสีดำหน้าแล้วนะพี่อ้าย
เออ
จะมามาหายายแปรย่านลายมือย่านบ่ได้มา
เออนี่แหละ เที่ยวแล้ว
ย่านลายมือย่านบ่ได้มาแล้วมาจอบเบิ่งเพิ่นว่ะ สีดำแล้วมื้ออื่นก็สิโลกก้า ตัดทะยังบาดนี่อุ้ย เอาเฮ้ยกระปูกินเบิดบ่สิ
ปลาขึ้น
คือผู้น้องอยู่ เออพี่น้องเคี้ยวเลยได้เขาดำก่อนนะเนี่ยนี่แท้เขาจูบน้ำดำนะ เขียวแล้ว
บ่ได้
โอ้
ยำเพิ่นนะ
ฮะ
ยำเพิ่นใครพอด มื้อเช้านี่มันลงมามันบ่หว่านปุ๋ยแต่มื้อเช้านี่
อืม
แล้วมาจมให้มันมันมันบ่หว่านปุ๋ย
อืม พ่อเฒ่าก็ลูกเคยสิบ่ถือกันเป็นธรรมดา พ่อเฒ่าก็จมให้ลูกเคยลูกเคยจมให้พ่อเฒ่า
มันบ่จมได้
อืม แล้วเพิ่นจมบอกได้นะคะปิดกล่องว่าวพี่น้อง เจ้าบ่ยังเขาจับรถไถเขาจับแห้งอะเจ้าไปขาดไปไถแล้วก็ให้เขาดำลูกเคยก็ได้ วัยรุ่นเขาก็อยากเฮ็ดแห้งแหน่แล้วไถ เขาสิคอยคือเฮาบ่เฮาผู้เฒ่า
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้หามันเลยรอดเดี๋ยวนี้
อืมเห็นบ่บักดำมาไถหุดหน้าให้กูน่ะสิมันเห็ดน่ะบีจนบ่มีหาดำจะแม่นสาดป้อยนำลังมันบีจนบ่มีมันเห็ดน่ะเบิ่บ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 
บ่ได้คู่คนได้
อืม
บ่แม่นบ่ว่าแต่ผัวเฮาเลย
โอ้ย วัยรุ่นน่ะมันจะขู่คน
อืม
อีกอย่างพันบัดนี้ผู้ผู้เขาเคยเฮ็ดแห้งหั้นนะ
อืม
เขาเคยเฮ็ดแบบไวแห้งเขาสิไปก้อยก้อยอยู่พอดีละใจเขาสิขาด
มื้อเช้านี่ก็ไปมื้อเช้านี่ก็ ว่าให้มันมื้อเช้านี่นี่เดี๋ยวนี้ลงไปเฮือนอัน เขาย่าตีกันบ่มื้อเช้านี่
ไผ
น้องปู่
อืม อันลงตีกันเช้านี่ ไผไผเขาโทรขึ้นมาบ่
อืม
ตีไผตีไผบัดผัวตีเมีย
โอ้ยย่าจ้อยแล้วเว้าบ่แล้ว
เว้าน้ำลาย
แล้วบ่ เออแล้วก็เป็นคนบ่ปากแน่ปู่น่ะห่วยแล้วก็
เน่ามึง ปู่กับย่าตีกันว่าซั่นปู่อยู่บ้านพุ่นบ่แม่นพ่อแม่ได้
บ่แม่นพ่อแม่เว้ย
น้องพ่อ น้องพ่อกับน้องไผ่พ่อแม่นบ่
อืม
น้องพ่อกับน้องไผ่พ่อพ่อผัวอีชีตีกัน บ่ได้เว้าความกันบ่
โอ้ บ่ก็ได้มา
เออตีเลยเลย
เออตีเลยว่ามันแต่
สิ้นละ
สิ้นแล้ว
อีเน่ามึง โอ้
ลูกกานี่นะบ่ถือกัน
ฮะ
เห็นบ่งานนะหมอได้ยินคู่หนึงได้หมอเขาก็ว่าว่านดีนะ
อืม
ตีกันบ่กล้องมาว่าอัน โลกามึงตีกันเด้อโอ้ยบอกว่าอย่างนี้มาคู่หนึ่งได้เห็นมาคู่หนึ่งแล้วหมอ
อืม บ่ก้องเว้าแต่มึงว่าตีกันเด้อว่าซั่นบ่
เออ
ย้านมึงกับผัวน่ะตีกัน <laughs>
เออ หมอเห็นมาจะคู่หนึ่งได้
เออเออ
อืม มันก็ว่าว่านี่ยก
เขาตีกันเลย
ตีกันแล้ว
<laughs> ว่าพื้นก็อย่าให้มันหยามผัวน่ะมันตีแล้วมันจะเคยเลยได้สิเอ้ย
เมื่อหนาเบิ่งใช่ปะ
กูน่ะกูสิเล่าความหลังให้ฟัง ผัวเคยตีกูเทื่อหนึ่ง เทื่อเดียวหั้นละ เทื่อเดียวหรือสองสองตีสองเทื่อ
ลองบ่
อืม ตะกี้ก็โลเลเนาะมันจะคือเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้กูก็ปาหัวเลย อันนี้บ่ได้ปิดบังพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเรื่องมันผ่านมาแล้วเนาะสิคนเฮาน่ะมันต้องมีดีแน่ชั่วแน่เนาะ ปนกันสิให้ดีเบิดมันบ่ดีดอกมันบ่ดีร้อยดอก นอกจากคุมื้อนี่ดีร้อยหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
บ่ จักแล้วหางก็จักแม่นจักแม่นความเขาจักบ่
ตีกูน่ะสองเทื่อแต่กู อ่ากูได้กูทันได้บักหำได้
จักแม่นความเขาจักบ่จักแม่นความเขาจักบ่
กูทันได้บักหำได้ตีกูน่ะ
แต่
แต่เอากันใหม่ใหม่พู้
เดี๋ยวนี้นะ อันมือไปอันมืออันโลกไก่ซุยนะ
อืม
มือนะโอมาถ่ายกินข้าวดีก่อนค่ะ อืมถ่ายกินข้าวน้ำข้าวแล้วนะ
อืม
ไปเสียหยา ไปทางหยาเขาอยู่กับท้อง
เออ
ไปทำตะคืนบอกว่าตะเคือ
มื้อมึงโทรเว้านำกูน่ะบ่ มื้อนั้นน่ะ
เออมือมือลำมาเลยดิ
เออ เออว่าดึกดื่นก็บ่มาน่ะ
เออ แล้วฮะล่ะ ฮะล่ะว้าว มึงมาแล้วมึงมาเดี๋ยวนี้วะทางนี้ก็เลยวันนี้แหละ
เออมึงกูเลย
ถ้ามึงมาแล้วมึงมาแล้วมึงไปอยู่น้ำคาโลดกัน
เออ
บาทนี่ เธอกับ มึงเจ้าไปเป็นอันใดมึงให้คอยไปแน่เดี๋ยวมึงบ่ให้กูไปจากนี่บ่เออกูบ่ให้มึงไปว่ะ
อืม
อ่ะ แต่บัดนี้ บัดยามกูเป็นยามกูเจ็บเป็นมาน่ะ เพิ่นว่าข้าดีกว่าเฮาเออถ้ามึงดีถ้าเขาดีแล้วมึงไปกูไปออกจากกูนะแม่ว่ะ
อืม อืมอืม
เพิ่นว่าข้าดีกว่าเฮาอืม
อืมเครียดแล้วนะสิ มาว่าคนอื่นดีมาว่าคนอื่นดีกว่าเจ้าของนี่เนาะ
เครียดแล้วบาด เออ
เครียดแล้ว
บาดนี่เฮาก็ขึ้นไส้เลยแหละเดี๋ยวเฮานอนอยู่หั่นเฮาใส่ข้าวหม่องเลย
<laughs>
บาดนี้ บาดเพิ่นหากันขึ้นไปนอนเสยแล้วเฮ้ย
มันเคยไล่ผัวหนีได้พี่น้องเอ้ยอีสีมันบ่ได้สอเด้อ
บัดแล้วเฮิงเติบใจ เฮิงเติบได้
อืม
บาดนี้ดีเมียเรา ดีดีเมียเราอ่ะอีแม่ว่ะ
อืม
ให้มันนอนดีก่อนอย่าขึ้นไปเพื่อ
นี่เพิ่นย้านเพิ่นย้านมาตีมึง
เออ
<laughs> บ่
บอกมันนั่นเอง
บ่แล้วยายแปรว่าให้มันนอนมึงจังให้จังให้มันขึ้นไป
บ่เพิ่นนั่นเว้าเอง
เออเออ
จันเว้าเองให้หานอนรับแล้วก็จะขึ้นไป
เออ
บาดกะเพิ่งเติบเห็นรถไถมีเสียงรถไถขึ้นไป
อืมอืม
สิบโมงนี่แล้วขับรถไถขึ้นไป
เออเออ
เฮาก็ยังบ่ได้นอนซ้ำเฮาก็ลงมาฮอดหันเฮาก็มาลักลี่
อ๋อแปลว่าผัวมึงน่ะอยู่นี่อยู่นำยายแปรนี่จนสิบโมงกลางคืนน่ะ
เออ เออ
ว่าอีเหน่ามึง
สิบโมงยามคืนแล้วเฮาขึ้นไปบัดนี้
มึงบ่ง้อมันว่าซั่นซะ
บ่ง้อ
มึงก็ไล่มันหนีอีกหนีโลดบ่
ก็ขึ้นไปเฮาก็ขึ้นไปเนาะขึ้นไปเฮาก็อยู่นำกกอันนี้เด้เฮาอยู่อันหลังห้องน้ำแถวรถไถขึ้นนั่น
อืม อืม
เพิ่นก็ขึ้นไปหาอยู่อยู่เฮือน ขึ้นไปหาเฮาบ่เห็นเฮา
อืม
แล้วบ่เห็นแล้วเพิ่นก็ถามถามน้องชายเพิ่นนี่เด้
เออ
อัน บ่ตื้อบ่ตื้อ เห็นอีสี เออ
อีเหน่ามึง
เออ
<laughs>
นี่เขาต่ำเบิดแล้วบ่ แต่บัดนี้เพิ่นเพิ่นได้เห็นอีซีเพิ่นว่าเห็นอีซีอยู่เพิ่นว่า
อืมอืม
อัน บ่ตื้อว่ะบ่ จักแล้วเพิ่นมานอนบ่บ่ตื้อว่ะ ไม่สุเจ้าพิษไม่สุเจ้าพิษกันบ่เพิ่นก็เลยบ่ปากเพิ่นเพิ่นลงมา
เออ เออ
พาแล้วไปลักลี่อยู่หม้องอันกกอันบกนั่นเด้
อืม
ไปกกบก เพิ่นก็โทรหาแล้วปิดเครื่องมา หาหกสายโทรหา มันไปใช้เพิ่นว่า
เออ <laughs> ลองซีบ่เงาะผัวผัวเงาะเด้อพี่น้องนางไหลผัวหนีนางมา ผัวบ่หนีผัวนำเงาะอีกอีนาวมึงอย่าเฮ็ดหลายเทื่อเลยเด้อเขาเมื่อเงาะเขาสิหนี <laughs> เขาเมื่อเงาะเขาสิไปเลยซะอีนาวมึง มัม โอ้ยสะบะจ่อยแท้บ่ หึ ไปสั่งทีมในขี้โมกนายไว้ ไปไว้ไปสั่งใส่แพร่ใส่หยังผูไว้ไว้ปลูปลูอยู่ ผูไปแหงกะไปแหงกระชูบขึ้นที่แม่มึง แซ่บอยู่สิ สภาพกูเบิ่งกูสิบ่แซ่บ
บ่แซ่บ
มึงใส่น้ำตาลอยู่ติ
น้ำตาลเบิด
โอ้ ตามบักแตงโอ้ยมันก็งมงายโขกลงดอกว่า
ห่วยเมื่อยแล้วห่วยเพิ่งเติบแล้ว เพิ่นก็ลุกมาพี่แล้ว อีแม่ จักเบิ่งหัวม่วง ก็นำข้าวหมองเลย
มึงน่ะด่าผัวน่ะด่าใส่หญ้ากับปู่เลย ปู่ว่าไหนๆมือตามึงมั่ง
หัวแล้วก็พบแล้ว
<laughs> อีเหน่ามึงไปด่าผัวหนาปู่กับย่าย่าใหม่ ก็เห็นหยังมึงเห็นมันเห็นหยังมึงจึงไปด่ามัน
มา จะเห็นนั่นนี่แล้ว
เออ ด่าได้ได้ด่าผัวน่ะ
บักห่าปอดใส่ มันจะแตกยังกระดอกอดีอ่ะกูบอกมึงจักเรีย ว่าเมื่อแล้วเพิ่นติ่งเที่ยงมาได้เลย เอานั่งข้าหม่องเลยนั่งตักนั่งอันอันนั้นเธอติ่งก็ติ่งมาได้บัด
มันด่าผัวสนั่นนะพี่น้องเอ้ยโพดโพอีซีมันมันจังแพ้มันบ่สิ อย่าไปยอมค่ะ
เอาไปยอมเด้อ
อืม คันคันเฮ็ดดีไผสิไปด่าเนาะสิ
มาเมื่อไหร่ก็ไปอันเอาอันไหนแม่
เฮ็ดบ่ดีนางละด่าพี่น้องเอ้ย
เอาอันไปให้แม่ ไปเอาอันยัง เอาน้ำมันกระต่ายเคี้ยวใส่บึ้มบึ้มหากระต่ายเคี้ยวใส่เพิ่น
อืม อืม
หาก็ไม่ได้ให้ดอกตายเคี้ยวใส่ ห้องไปกินข้าวเพลนเหมือนนะ
อืม
ผ่ามาก็ผ่าไปลกกาโรดมือก็ได้
ขามสิอยู่ แอล สี่ สี่บอกเราเคยได้สิ อืม โอ้พี่น้องเอ้ยยายแปร หิวกะสิไปดำแล้วเราเคยขาดแล้วบ่หายที่สองพี่น้อง ก็สิได้ล่าเมื่อและบาดนี่พี่น้องเอ้ย
อันที่ท้องบ่แล้ว
มาหาเขาเลย อีกหลายวันพุ่นแหละเตียงดำนาแหละพุ่นแหละเตียงสิสิมาจอบอีกคันโตแล้วโตก็ไปแหว่เตียงเด้อ โอ้ยังเฮิงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยสีนะ กูขี้งอนะมึงได้สิเอ้ย สามสี่ถุงมึงตาย
เฮ็ดไปเห็นลายค่ะ
มึงตายยิงแขวอีสีเอ้ย เฮ็ดพอบ่ได้จ้างมีแต่ดำเอง คันสิจ้างเขาบ่มีเงินเนาะสิ
จักฉันแล้วก็
เฮ้ย ที่จริงนะมีเงินแต่มันบ่หลายเนาะสิคันสิจ้างผัด สักหน้าวิดหลังสักหลังวิดหน้า นางก็มีอยู่เงินนั่นน่ะเด้ขายอิหยังก็มักโพดมักโมก็ยังอยู่ เอาไปซื้อน้ำมันก็สิยังบ่หลายเนาะสิเงินละพันสองพันมันสิจ้างคนได้บ่ ดำเองเท่านั้นแหละ อีกอย่างก็บ่เคยจ้างเนาะสิ
บ่
นี่แต่ดำเองพี่น้องเอ้ย เจต่วนคือการจ้างอยู่เพราะว่านางสองคน สองคนผัดสุขภาพบ่ได้ดีคือยายแปรเด้ออีต่วนมึงนะกูสิบอก คันนั่งลงแล้วก็ลุกบ่ได้โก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 ถามว่า จนผัวดึง
นั่งเล่นนะฉันเนาะ
สภาพนะอันเดียวกับยายแปรน่ะ ความอันนั้นน่ะเจต่วนกับยายแปรน่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเจต่วนมันบ่ได้แข็งแรงคือยายแปรบัดมันอยากเจ็บหัวเข่านั่นไข้ขึ้นคือมีน้ำนี่สิ นี่นี่ลักเลื่อนอยู่ในหัวเข่ามันนี่ เหมือนน้ำอยู่น่ะกินยาผันลง
อืม
ยายแปรเพิ่นบ่เห็นแล้วจมเจ็บยังเด้อ ผู้ย่างเด้อพี่น้อง พูน บ่เคยว่าเราสิว่าเออเป็นหยังจมเจ็บนั่นเจ็บนี่บ่ อืม เฮ็ดเวียกเฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว้นไปหาเมื่อก็เด้อพี่น้องสวยล่ะ
ทางเคยกันอะ บ่เคยโลกาเลยคือ
สะพอมันจังบ่ลกขนาด
มันก็มาลกน้ำเฮานี่ได้
บ่มันลกอยู่
ลก
แน่ ก็เยอะกูบอกแล้วว่าอ้อยเอาเฮ้ยเอ้ยข่อยเมื่อยบ่สงสารข่อยบ่มาลุกซอยข่อยแน่ มันก็มาแหละผัวน่ะเว้าดีนะมัน <laughs> อีเหน่ามึง บ่เคยโลกะจักเถื่อพัดตะใหญ่มามาเอาเมียนี่พัดได้โลกะเนาะ เพิ่นเอาเมียก่อนก็บ่ได้โลกบ่สิ
แต่มัน
ว่าซะนี่เด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้า
ต้องไปหาไว้กันแน่มาวันหัวโลกะ ต้องไปเอาไว้กันแน่มาวะ
อ่ะ เจ้าได้เอาข่อยเจ้ามาเฮือนข่อยข่อยบ่ได้ไปเอาเจ้าอยู่เฮือนเจ้าเขาบ่ว่า
ก็เลยว่าเอาจากของแรกขึ้นมายังให้หมูเอาอ่ะ
เออตัวเองหักแล่นขึ้นมา
แล้วบ่ทันเด้อ แล้วบ่ทันเด้อ
ข่อยก็อยู่เฮือนข่อยเจ้าหักแล่นขึ้นมาเอาข่อยเฮามาว่า โอ้ยเว้าบ่อายปากของบ่ว่าอีก เถียงบ่แพ้น่ะเนาะ <laughs>